สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Mobile Suit Gundam Side Story ของเนื้อเรื่อง The Blue Destiny นะครับของตัวนิมุบาสึนะฮะ โอเคก็จะเป็นภารกิจที่ 4 แล้วนะครับ ก็จะเป็นแผนสังหารคูรุสนะฮะ มันบอกว่ามีหุ่นที่ใช้ระบบ M System เนี่ยทั้งหมด 4 เครื่องนะครับ ก็โดนทำลายไปแล้ว 2 นะครับ แล้วก็ที่ไอตัวด็อกเตอร์เนี่ยมันมีอีกเหลือ 2 เครื่องนะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องไปขโมยมันมา โอเค เราก็จะเริ่ม mission กันเลยนะฮะ ด็อกเตอร์คนนี้มันชื่อคุรุสึโมเสสนะฮะ วาตาชิกะเทสโตไพลอตโตชิเตะอ๋อ ไอ้นักบินคนนี้เป็น นักบินทดสอบนะฮะ เข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะฮะ
確認をしなければな。
โอเค ก็จะเริ่มภารกิจกันเลย
大尉、間もなく目的地です。
โอเค หัวหน้าใกล้จะถึงเป้าหมายของเราแล้วครับ
そろそろ準備。は、
นะฮะ ก็นี่ฮะ
そこまでの作戦の成功失敗にかかわらず。
อันนี้คือหมายเลข2นะฮะ ที่เราจะไปขโมย
それ作戦内容を確かめなければな。機体はどうだ。
โอเค เอาได้มาเลยเหรอ โอเค
では出陣する。
นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
これが連邦のエグザムマシン。
นี่คือหุ่นทดสอบของ
おい、なんで実験機が起動している。
สหพันธ์ เฮ้ย ทำไมมันอยู่ๆมันทำงานน่ะ
テストの予定は聞いていないぞ。
เฮ้ย ไม่เห็นจะมีแผนเลยว่าจะทดสอบวันนี้
博士に連絡を。どうした？
เกิดอะไรขึ้น
なぜ2号機を起動した？
เฮ้ยทำไมเบอร์ 2มันเคลื่อนไหวได้
搭乗者は誰だ？
ใครขับอยู่
すぐ止めさせろ。
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
久しぶりだな、クルス。
<laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณรุสึ เสียงนี้มัน
ニューバスか。
เฮ้ย ไอ้นี้บือฮาสึ
どうしてお前がここに？
ทำไมแกมาอยู่ที่นี่ได้
なに、まだ私の任務は途中だったから
พอดีภารกิจของฉันน่ะอยู่
続きをしようと思ったまで。
ยังมีภารกิจที่ต้องทำอยู่นะ ก็เลยคิดว่าต้องมาแวะสักที่นี้สักหน่อย
ああ、そうか。
งั้นเหรอ เฮ้ยงั้นก็
上には私が話をつけよう。
ขึ้นมาคุยกันก่อนสิ
お前ほどのパイロットなら大歓迎だ。
นะมีอะไรที่อยากจะคุยกับแกอยู่นะครับแล้วก็เพื่อให้ระบบของเอบุสึเนี่ย
また共にエグザムの完成に向けて協力してくれ。
何を言っている。
สมบูรณ์แบบนะก็เลยอยากจะคุยด้วย
エグザム私の剣として一つあれば十分だよ。私の任務はこれだ。
มันบอกว่าเนี่ยแหละภารกิจที่ฉันต้องทำก็คือจัดการมัน มึง
<laughs> 貴様が我々を裏切ってまで作り上げたこの力、存分に試させてもらおう。
แกทรยศฉัน ขอจัดการหน่อยก็แล้วกันนะ
地獄から見ていろ、クルスト。
ไปอยู่นรกซะ โอเคฮะ ก็ได้หุ่นเรียบร้อยฮะอย่างไว
敵部隊が接近中か。
นึกว่าต้องไปบุกอะไรอย่างนี้นะ
お票ごとき。
อ๋อ ไอหุ่นสีฟ้าคือไอตัวนี้ขับนั่นเองนะฮะ เคยเล่นแต่พวกเกม SD อะไรเงี้ยนะ แล้วเห็นมาบ้างแล้วแหละนะฮะ แต่ก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นยังไงนะฮะ โอเค ทดสอบหุ่นกันฮะ อันนี้เป็น beam โอเค เป็น beam rifle ละ สามเหลี่ยมฟัน สี่เหลี่ยมทำอะไร
一気落とした。
เฮ้ยอีกฮะ เฮ้ย อ๋อ สี่เหลี่ยมเป็นปืนกล โอเค โอเค แต่ว่ารู้สึกยิงช้า ได้อยู่ได้อยู่
敵機撃破。
โอเค ทดสอบหุ่นนะ
とどめだ。
beam rifle ก็จะมีอยู่ 8 นัดนะฮะ ตามมาตรฐาน
裏へ。
โรงงาน
お票ごとき。
ไหนดูท่าพิเศษหน่อยดิ มีตีเข่าเหมือนของ AU หรือเปล่า ตีเข่าเหมือนกันฮะ โอเค โรงงานเดียวกันฮะ
一気落とした。
โอเค จัดการหมดแล้ว
第何機来ようと変わらんがな。
大尉、ご無事で。
奴はこの手で仕留めたぞ。
โอเคฮะก็จัดการให้หมด
クルスト？よくぞ我らが悲願を成してくれました。これでダウも浮かばれます。
เฮ้ย
工作班による施設の破壊準備も終了です。
แม่งล็อกตัวไกลๆให้เราอีกละ
少し癖があるが感覚はつかむ。では、こちらも手早く片付けるとするか。
ออกกระสุนหมดเกลี้ยงเลย
敵機撃破。
โอเค ไหนท่าพิเศษของปืนมีอะไรบ้าง ไรเฟิล โอเค ยิง 3 นัดเหมือนกันฮะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือกดสี่เหลี่ยม เดี๋ยวลอง
とどめだ。
โอ้ย ฟันไม่โดนติดบั๊ก
一機落とした。
โอเค เรียบร้อย
ここだ。一機落とした。直撃だ。
โอเค มาทดสอบ อ๋อ ยิงเป็น missile ออกมาฮะ
敵機撃破。
โอเค โอเค ที่หน้าอกนะฮะ มึงจะหนีไปไหนเล่าปะโท ยิงจ่อๆแม่งเลย
一機落とした。
เรียบร้อย
すべてのターゲットを破壊。
โอเคศัตรูเราจัดการหมดแล้ว
終わりだ。
ก็จบสิ้นสักที ก็ดีฮะ นึกว่าจะมาปล้นเขานะฮะ นี่คือมาขโมยแล้วก็เอาไปเลย
これで残るは最後の実験機だけですね。
情報ではキャリフォルニアベースで戦ったあの部隊に回されるとのことだったな。
จากข้อมูลก็น่าจะอยู่ที่ฐานแคลิฟอร์เนีย
そのようです。このままそちらに向かいますか？
เราจะไปที่นั่นหรือเปล่าครับ
いや、
ไม่
奴の手に渡るならばその必要はない。我らが古巣にて待つだけだ。
อ๋อ เราจะไม่ไป
すぐに空へ上がる。
เราจะกลับไปที่อวกาศกัน
最後の時が来たようですね。
นะ ก็ได้เวลาสุดท้ายแล้วนะ
では、そのように手配いたします。
โอเคฮะ เนื้อเรื่องน่าจะไม่ยาวมากนะ คิดว่าน่าจะพอๆกัน โอเค หลังจากที่จัดการด็อกเตอร์แล้วซูเบเตโนเอมุสซิสเต็ม นะ ก็ไม่แน่ใจว่า
確認をしなければな。
<laughs> อะไรเหมือนกัน ไม่ได้อ่านหมดฮะ ข้ามไปเลยก็แล้วกันฮะ โทเรต้า เอ็ม อ๋อ นี่ไง ผู้หญิงคนนี้นะฮะ มาอี้ อิมาวะ ยาสึโนะ อ๋อ ก็คือเดี๋ยวคงได้เวลาเจอกับหมายเลข3 นะฮะ
作戦内容を確かめなければな。機体はどうだ。
อ๋อ มีเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ โอเค ลุยกันเลย
では出陣する。
เฮ้ย อ๋อ นี่มันไอตอนที่ยูมันมา เอ้ย ฉากสุดท้ายแล้วเหรอ
<laughs> 連邦に残った最後のエグザムをも
ในที่สุดไอหุ่นของสหพันธ์ตัวสุดท้ายของโมสเอมุสึ
わざわざこんなところまで追ってきてくれるとはな。
ก็เจอกันแล้วนะฮะ
感謝の言葉もない。
ไม่มีคำพูดที่จะขอบใจนายแล้ว
さあ、どちらが真にエグザムに選ばれし者か、
ใครจะเป็นหุ่นที่สุดยอด
ここで決着をつける。
ก็มาตัดสินกันเลย
ターゲットに設定。
ต้องระวังฮะ
やはり貴様は
เฮ้ยเฮ้ย
エグザムを使いこなせていないな。
เฮ้ย
使いこなすだと。貴様はエグザムのことを知った上でそういうのか。
โอเคโอเคโอเค ต้องใจเย็น โอเคเอ้ยไม่โดนไม่โดนลบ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  แล้วก็เคาน์เตอร์ไม่โดนอีกแล้ว หุ่นมันไวมากฮะและสีแดงแรงสามเท่า ถ้าโดน combo ทีนี้เราจะตายเอาฮะนั่นเนี่ยเคาน์เตอร์ โถ่เอ้ยมัวแต่ โดนอีกแล้ว โอเคยิง
争いをなくすために
ได้ละได้ละยิงตอนที่ว่ามันกำลังเข้ามาฮะแล้วก็เคาน์เตอร์ฟันกลับเข้าไป
私が協力します。本当にこれは
หลบได้
必要な実験なのですね。
พอมันหลบแล้ว ล็อกเราหลุดเลย
博士がこうなってしまったのは私のせい。みんな救いたいの。
มาเข้ามา ยิง ได้ได้ได้
私が。
ต้องใจเย็นฮะสู้เวลาสู้บอสแล้วต้องใจเย็น
博士、どうか
นี่อ่ะนี่อ่ะ
死の恐怖にとらわれないで。
ได้ได้ได้
貴様には聞こえないのか。
แกไม่ได้ยินเสียงของเธอเหรอ
彼女の声が。
โอ้ชิโดนตีเขาชิเป๋ง
おい、ざれ言を言うな。
โอ้โหโดนเต็มๆเลยรถ ขอคืน
彼女が貴様に語りかけるはずがない。私が彼女の意志、エグザムを継いだのだ。
それが間違いだと貴様は気づいているだろう。
<laughs> เฮ้ย เข้ามา ได้โอเคเยี่ยมมาก
私はエグザムでジオンを勝利に導く。それが彼女、エグザムの望み。
貴様もエグザムに囚われているとどうしてわからない。
เถียงกันอยู่ฮะ
エグザムのパワー
ว่าเราโดนระบบเอมูสุกินเข้าไปแล้วนะฮะ
上がっていくだ。でも私は
เพราะว่าตัวนี้มันอยากจะใช้ระบบเนี้ย
負けるわけにはいかないのだ。
ให้จีออนกลับมา เจริญได้ เฮ้ยไม่ล็อกเลยล็อกล็อกล็อกหน่อย โอเค เข้ามายิง ไม่โดนเลยโอ้โหเนี่ยหลบได้หมดเลยเนี่ยท่าพิเศษยิงปืนต้องใช้ดีๆใช้จังหวะที่ว่า เข้าไปฟันมันดีกว่าแบบนี้ดีกว่าฮะ โอเคได้มาคอมโบนึง โอ้ยมันยิงระเบิดนะ ไงเสร็จเรา ท่าฟันแบบกันดั้มบูโซฮะ เฮ้ยหลบได้ โอเคได้2 combo ก็ยังดี เฮ้ย <laughs> กดผิด เกมนี้เวลาตายทีนี้เริ่มใหม่ยาวเลยไม่งั้นต้องแบบลำบากเลย เอาใหม่เฮ้ยมันยิงมา โชว์โดนเฮ้ยกันได้โอ้โหโดน นี่โดนมันแค่2ทีเนี่ยเลือดเราหมดครึ่งหลอดแล้วอะ เอามาโอเคได้ อ่ะชนะเหรอ โอเคฮะชนะแบบง่ายๆครับรอบนี้ซูมะ มาริออนโทษที
俺は奴を殺してしまう。
ฉันต้องจัดการมัน
それが彼の救いならば、
อ๋อฉากจบเหมือนกันฮะตอนนี้นะ
私もこの手を。
イムバス、
นิบาสึ
エグザムの呪縛を断ち切る。
ฉันจะใช้หมดเอมุสึเนี่ยจัดการแก
貴様がエグザムを語るのか。
ฉันก็ใช้เหมือนกันนะฮะนี่ฮะเสียบเข้า เป็นลูกชิ้นเลย เสียบหัวกันดั้มแบบลูกชิ้นมาริออนวาตชิวะโดโก
私はどこで間違ったのか。
แล้วไอ้ตัวนี้ฉากจบจะเป็นยังไงวะของยูมันจบแบบ happy นะ
はじめまして、
ยินดีที่รู้จัก
ニムバス・シュターゼンさん。
นิมูบาสึซัง
君は？
เธอคือ
ああ、例の。
そう、
ใช่
私が例の被験体のマリオン。
ฉันคือเลมาริออน
よろしくね。
ฝากตัวด้วยนะ
今のは何だ？
อันนี้มันอะไรกัน
システムが急に落ちたぞ。
อยู่ๆระบบก็
ニムバス、ついにエグザムが起動したぞ。
ดาวลงไป นิมูบาสึระบบเอมูสึทำงานแล้ว
マリオン、
มาริออน
貴様、
แกทำอะไรลงไป
何をやった？
พูดถึงใครวะไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ที่มันจัดการไปเหรอมาริออน
マリオン、私にしてやれるのはこれくらいだ。
สิ่งที่ฉันทำได้ก็มีได้เท่านี้แหละ
サイド6の病院でゆっくりと休んでくれ。
ไซส์6ที่โรงพยาบาลพักสักเถอะ
君の犠牲を無駄にはしない。
เฮ้ยมันพูดถึงใครวะเนี่ย มันพูดถึงใครวะ หรือว่ามันกลายเป็นวิญญาณเหมือนกับมาริออน
先生、すぐに来てください。
อาจารย์ มาดูทางนี้หน่อยเร็ว
例の患者さんが意識を。
อยู่สติของเขา
これは
นี่มัน
奇跡か。
ปาฏิหาริย์เหรอ
奇跡じゃない。
ไม่ใช่ปาฏิหาริย์
私を救ってくれた人たちがいたから。
อ๋อเป็นคนที่ฉันชี้นำอะไรประมาณนั้นนะมาริออนเป็นคนพูด แล้วมันใครวะใครป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล หรือว่ามันหลังจากที่มันสู้กันเมื่อกี้แล้วมันก็เลยนอน อยู่โรงพยาบาลแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอะไรเงี้ยเหรอ โอเค ยังมีอีกฉากป่ะ เอ้าจบแล้วฮะ จบ <laughs> จบแบบงงๆนิดนึงนะอ่ะไหนมาดูว่ามันมีฉากภาพ end credit ไหม น่าจะไม่มี ไม่มีฮะ โอเค แต่ว่ามีเนื้อเรื่องใหม่เพิ่มเข้ามานะฮะ เนื้อเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน แสดงว่าต้องเนื้อเรื่องของยูจบแบบสวยสุดละ <laughs> นะ แถมมีไปช่วยอามูโรผลักอาร์คซิสด้วย ฮะ มีเนื้อเรื่องอะไรใหม่เอ่ย เฮ้ย ไอ้ภาคนี้เหรอ Lost War Colony อันนี้มันเคยออก Play 2นะฮะ อันนี้เคยออก Play 2อยู่ผมเคยเล่นแต่ไม่จบเหมือนกับไอ้ภาคนี้แหละ ซีออน จีออน นิคุฟอน อันนี้ก็ออก Play 2เหมือนกันฮะ ก็เล่นได้แค่ไม่กี่นาทีเองในสมัยนั้นนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเล่นไฟไหนก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัดจบแบบนี้ไปก่อนเลย ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนใหม่กันนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย